ครับหลังจากครั้งที่แล้วนะครับที่มาทำโปรแกรมฟื้นฟูรอบดวงตาไปครับรู้สึกว่าดวงตาคือใต้ตาจะหายคล้ำไปเลยครับแล้วก็แบบน่าจะดูใสขึ้นถ่ายรูปก็คือมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าผมมานอนดึกต่อเนื่องแล้วก็ใช้สายตาหนัก ทำงานหนักงี้ครับหน้าตาก็เลยแบบมันก็เลยกลับมาคล้ำไวขึ้นวันเนี้ยก็เลยจะมาเติมความมั่นใจครับเพื่อให้ กลับไป มั่นใจอีกครั้งครับ ครับตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้าโปรแกรมดูแลใต้ตาเสร็จนะครับตอนนี้นี่คือแบบเพิ่งฉีดเสร็จเลย นี่ ก็จะรู้สึกว่า คล้ำน้อยกว่าตอนที่ ก่อนฉีดชัดเจนเลยนะครับอันนี้คือดูในกระจกตะกี้นี้ครับ ครับก็ตอนฉีดก็เจ็บแค่นิดเดียวนะครับหมอจะฉีดประมาณ หลายเข็มอยู่ครับแต่จะรู้สึกเจ็บจริงๆแค่เข็มแรกเข็มเดียวที่เหลือก็คือ สบายแล้วครับครับสำหรับคนที่มีปัญหาแบบเรื่องใต้ตาคล้ำนะครับก็ลองมากันที่ KL Clinic ได้เลยครับแนะนำครับ